มาทุกท่านครับมาชิมกล้วยแขก สุดอร่อย กรอบกรอบ หอม กรอบหอม เรียกว่า ทิ้งไว้ สักพัก นำมากินใหม่ก็ยังอร่อยอยู่เหมือนเดิม ร้านนี้ หลายท่านมาชิมแล้วต้องยกนิ้วให้ ไปชมกันครับ ร้านนี้มีทีเด็ดอะไร ไปชมกันครับ
อันนี้มันครับ
ไอ้สีแดงๆอ่ะ
อันนี้มันม่วงมันต่อเผือก
อ๋อมันม่วงมันต่อเผือก
ครับ
เออแล้วเนี่ย
อันนี้เผือกแล้วก็อันนี้ฟักทองครับ
อันนี้เผือก อันนี้ฟักทอง
ครับ
อ๋อ นี่กล้วย
ครับ
วันก่อนพี่ไปเจอนี่ สาเก
อ๋อ
สาเกทอด
นี่ก็มี
เหรอ
แต่ของผมมันไม่แก่
อ๋อ
ผมมันต้องไปเด็ดจากต้นไง
โอเคโอเคโอเค
มันไม่แก่
ทำยังโอ้โหนี่เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ทำยังไง แล้วมันยังอร่อยอยู่อ่ะ
ตอนเย็นอะนะ
ไม่หมายถึงว่าพอเราซื้อไปใช่ไหม ไอ้ลูกชายมันกินเหลืออย่างเงี้ย
อ่า
มันเย็นละ มันไม่ร้อนแล้ว
ก็ยังอร่อยใช่ไหม
มันยังอร่อยอยู่
ไม่เออก็มีแต่คนพูดแบบนี้นะ
เออเพราะว่า
ว่าทำไมกล้วยทอดเธออะเย็นแล้วตอนเย็นฉันมากินฉันยังอร่อยอยู่
เออ ใช่ใช่ใช่ ทำยังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
ก็รอไปตอนเย็นแต่เราก็กินต่อ
เนี่ย แม่ค้าก็ใส่ใจ
เออ
แม่ค้าใส่ใจ
ไม่รู้เหมือนกันลูกค้าจะพูดอย่างนี้ทุกคน
อันนี้ทอดใหม่ใช่ไหม
จ้า เขาก็จะบอกว่ากล้วยทอด
อันนี้ตัก
กินตอนเย็นแล้วก็ยังอร่อยอยู่
กล้วยทอดเรามีชื่อร้านนะ
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีนะหน้าวัดเกตุมอย่างเดียวนะ
จ้า
ร้านป้าสุบอกเลย
อ๋อ นี่นะ
กล้วยอย่างเดียวนะ
ร้านเจ๊สุก็ได้ป้าสุ กล้วยทอด
แล้วขายก็ไม่แพงด้วยอ่ะ
เจ๊สุก็ทอดซิ่ง
อ๋อเจ๊สุ
จ้า
กล้วยทอด
จ้า
ตะกี้แถมอะไรนะกรอบๆไว้ให้ลูกชายเยอะเลย
ใช่
เออแล้วกาก
บางคน ก็ชอบกินไง
อ่า
บางคนขอซื้อแต่เราก็
อ่า
ไม่เอาตังค์หรอก
เออโหมีน้ำใจมีน้ำใจ
ต้องให้เขาอยู่แล้ว
แล้ว
อ๋อก็มีสองคนนี่แหละ
อ๋อสองคน
ปกติเขาอยู่คนเดียว
อ๋อคนเดียวเลย
เอากล้วยกับมันม่วงสั่งไว้
อ๋อ
สั่งไว้
ดีป่ะ
นี่นะครับกล้วยแขกประจำที่ผมมาวัดเกตุมต้องซื้อรับประทานทั้งครอบครัวแล้วก็ยังซื้อถวายพระนะครับถ้ามาทันเพลนะครับนี่คือสุดยอด กล้วยแขก และ เรียกว่า อีกหลายอย่างเช่น ฟักทองทอด นะครับมันทอดเผือกทอด มันทอดเผือกทอดสุดอร่อยแวะมานะครับหน้าวัดเกตุมอร่อยจริงๆ
แต่ว่าถ้ามันใช้ไม้อะเวลานั้นมันโดนความร้อนอ่ะ
ติด
เดี๋ยวมันจะไหม้
อ๋อ
อันนี้เด็ดแท้
ล้างล้างยาก
เทคนิคของเราที่อร่อยคือเราตั้งใจใช่ไหม
ตั้งใจทุกวัน
<laughs> อ่าเออ แม่ค้าตักขึ้นมาให้พี่ดูหน่อย
คะ
ตักแบบ
อันนี้ขึ้นมาเหรอ
ได้ไหมเออเออพี่จะทานได้สวยๆ โอเค โอเค โอเคครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
จ้า
ของอร่อยเราต้องโฆษณาหน่อยนะ
จ้า
อ่าอันนี้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้ผม
จะปอกทอด
ฟักทองเราไปซื้อไหนซื้อไหน
เอาฟักทองนี่ส่วนมากเนี่ยตลาดทั่วไปเหรอครับ
อ๋อ
แต่ว่าต้องเลือกเอาที่เนื้อดี
แต่ว่าเราต้องเน้นหน่อยว่าถ้ามันไม่เหนียวเราทอดไม่ได้
ไม่เอาเออ
แล้วจับเรารู้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าอ่า
ด้วย
มัน โอกัน
หลายอย่างเช่น ฟักทองทอด นะครับมันทอดเผือกมันทอดเผือกทอด สุดอร่อยแวะมานะครับหน้าวัดเกตุมอร่อยจริงๆ